จ้า น้องหญิงกินแซ่บมาแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ด ยำขนมจีนใส่กุ้ง กุ้งลวกจ้ะพี่น้องจ้า กินกับ กินกับหมูกรอบจ้ะพี่น้องจ้าเฮ็ดเองจ้ะ
อืม
กุ้งซื้อมาถูกถูกพี่น้องจ้า โลละร้อยเก้าสิบบาทตัวใหญ่จ้ะสดดี พี่น้อง สดสดจ้ะพี่น้องตัวใหญ่ ได้มาโลหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะน้องหญิงไทยให้พี่น้องเบิ่งหนะคะ
เบิ่งกุ้งกันเลยนะจ้าพี่น้อง โอเค โชว์กุ้งหน่อยค่ะเชฟค่ะ
ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง
เบิ่งวิธีทำไปเลยนะคะพี่น้อง เบิ่งสูตรเชฟมด ว่าสิเด็ดขนาดใดค่ะ
แกะ แกะกุ้งซื่อพี่น้องจ้า มีสูตรนำอยู่ติคะแกะกุ้ง
มีค่ะ แต่ละคนแกะบ่คือกันนะคะ
คือกันล่ะ
บางคนตีลังกาแกะค่ะ
<laughs> ผู้ใดคะน้องหญิงบ่คะ
<laughs> แม่นค่ะ ตีลังกาสามม้วนกันค่ะค่อยสิแกะ
แล้วก็มาล้างพี่น้อง แต่ว่าหนู หนูจะล้างหลายๆน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ล้างแค่น้ำนี้น้ำเดียว
อันนี้ได้หลายโตแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ โอเค อันนี้กุ้งนะจ๊ะพี่น้องหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ซื้อมาจาก อ่า
ซีพี
ตลาดข้างซีพีนะคะพี่น้อง เพิ่นเปิดขายให้กับพนักงานซีพีล่ะค่ะ แต่ว่า น้องหญิงกับมด เอ่อเป็นล่องเบิงค่ะ ว่าอัน ตลาดเพิ่นมีหยังขายแหน่นะคะพี่น้อง แต่ว่าได้ไปรีวิวเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าได้อิหยังมาแหน่นะคะ รอชมกันเลยนะคะ โอเค สิ่งที่ได้มาก็คือบักพร้าวน้ำหอมนะคะพี่น้อง สี่หน่วยห้าสิบบาทนะจ้า งามบ่คะยั่วบ่คะพี่น้อง เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตะไคร่นี่ก็ได้มาจากร้านลุงนะคะพี่น้อง เพิ่นขายทั้งรถซาเล้งค่ะพี่น้อง ก็เลยอุดหนุนเพิ่นมาสิบบาทได้หลายบ่คะพี่น้อง เน้นๆเลยค่ะ แข็งเลยค่ะ
งามงาม
งามคักค่ะพี่น้อง งามคือคนซื้อมานี่แหละค่ะ
งามกว่าคนซื้อค่ะพี่น้อง
ปากเสียค่ะเชฟ อ่า แล้วก็มี สะระแหน่นะคะ
สะระแหน่จ้ะพี่น้อง
อ่า กินกับอัน กุ้งแช่น้ำปลาเชฟมันบ่คะ
สะระแหน่คือยังคนถือจ้ะพี่น้อง
ปากเสียค่ะเชฟ บ่ให้กินเขาวนำนะคะ แล้วก็มีกะหล่ำนะจ้า ยี่สิบห้าบาท โอ้ย หัวใหญ่คัก หัวใหญ่ก็เชฟอีกค่ะ ดึกหัวเชฟเบิ่งดูค่ะสิแตกบ่คะ <laughs> <laughs> โมโหล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็มีผักชีค่ะ ผักชีอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังคะ ชีฝรั่งมันบ่คะ โอเคค่ะ พร้อมด้วยบักถั่วพูนะคะพี่น้อง งามบ่คะ ยั่วบ่คะ พร้อมด้วยถั่วฝักยาวนะคะ งามๆค่ะพี่น้อง สิบบาท ขนมเส้นสิบห้าบาท ปลาทูห้าสิบบาท โตบักใหญ่ค่ะ ทอฟ้ามือค่ะพี่น้อง โอเค
แสงใด
ได้อยู่ค่ะ
ข้าวโพดกับขนุน
โอ้ ลืมข้าวมีบักหมี่คุณขนุนค่ะพี่น้อง บักหมี่หรือคุณขนุนนั่นเองนะคะพี่น้อง
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทค่ะ พร้อมด้วยข้าวโพดค่ะ สามฝักยี่สิบห้าบาทนะจ้า โอเคค่ะพี่น้อง พี่น้องนี่คือเบื้องหลังนะคะ ก็สิถ่ายทำการแสดงได้นะคะพี่น้อง รีวิวเบื้องหลังและเบื้องหน้า <laughs> เบื้องหลังก็มีเกลื่อนนะจ๊ะพี่น้อง
อยู่ห้องครัวพี่น้องจ้ามันก็จะหกจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เชฟคือมืดนะคะนะเชฟ โอเค เปิดไฟให้เชฟแล้วค่ะ
พี่น้องจ้าถ่ายหน้าเจ้าของนี่แจ้งแจ้งถ่ายหน้าเชฟนี่มืดมืดพี่น้องซูมอะไรขนาดนั้นคะ
<laughs> ชมความรอของเชฟค่ะ
ได้พี่น้องจะตกใจ
<laughs> โอเค เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่า
วิธีการทำ
ทอดอีหยังค่ะ
วิธีการทำ
อันนี้คือว่าท่านได้กลับนะคะพี่น้อง
ตัว
เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะคะ รอสักครู่นะจ๊ะ เบิ่งวิธีการกลับเลยนะคะพี่น้อง ย่านมันฟงค่ะ ปิดแก๊สไปแล้วค่ะพี่น้อง
อีหยังล่ะบอกพี่น้องในที่หลังที่
หมูกรอบนะคะ พี่น้อง หมูกรอบค่ะ ป๊าด เหลืองเป็นตาแซ่บนะคะ เดี๋ยวกันนะคะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดค่ะ ย่านน้ำมันฟงใส่ตานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดแก๊สกันแล้วนะคะพี่น้อง คอยชมคอยติดตามกันนะคะ อ่ะพี่น้อง กุ้งเฮ็ดแล้วแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิมาหั่นเครื่องเคียง หั่นเครื่องตะไคร้ก่อนนะจ้าพี่น้อง ยำขนมเส้นนะจ้า ยำข้าวปุ้นนะคะ บาดพี่น้อง บ่แม่นขี้เกียจทักเด้อค่ะ สะออนอันหมูกรอบนะคะ ป๊าด ผู้ใดเฮ็ดคะคืองามนะคะ พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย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  เป็นตาแซ่บแท้ค่ะ คือน้ำลายแล้วค่ะพี่น้อง ป๊าด สะออนค่ะ อื้อหือหมูกรอบกรอบจริงๆค่ะพี่น้อง ถ้าฟังเสียงหมูกรอบนะคะสิกรอบส่ำใดค่ะฟ้าสิสนั่นบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งเชฟค่ะ
นี่ไงที่หั่นไว้
เชฟเป็นจั่งใดคะ
อยากกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องหิวข้าว พี่น้องลองมาเบิ่งค่ะ
ตอนนี้มืดแล้วค่ะ
ส่วนผสมที่เฮาหั่นไว้ที่ต้องใส่กับยำเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ถั่วค่ะเฮาหั่นพริกหั่นแล้วก็ ถั่วพูหั่น หนูใส่ตะไคร้หั่นนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ยังหั่นบ่ได้แล้วค่ะผักชีก็มีเด้อค่ะใส่ผักชีนำ แล้วก็บักนาวค่ะพี่น้องจ๋า
นี่คุณขนุนค่ะ หญิงแกะเสร็จแล้วนะจ้าพร้อมกินค่ะพร้อมกิน ฟังเสียงหั่นพี่น้อง คุณนะ กรอบคักบ่คะ กรวบกรวบกรวบเลยค่ะ ป๊าด พี่น้องสะออนแห้งค่ะ ถ้าเบิ่งตอนกินเลยนะคะ
เฮามายำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้าส่วนผสมมีหยังแหน่น้องหญิงทายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ
ส่วนผสมนี่นะจ้ะพี่น้อง ปลาทูหมูกรอบ กุ้งสุกนะคะพี่น้องบักนาวบักถั่วบักพริก ตะไคร้ถั่วพูด้วยจ้าพี่น้องบักพริกหั่นเป็นตอนๆล่ะค่ะเป็นชิ้นล่ะค่ะพี่น้อง
มาพี่น้องมาเฮามายำกันเลยจ้า
โอเค ลุยกันเลยจ้าเดี๋ยวเชฟเพิ่นสิ ปรุงให้เบิ่งด้วยจ้าพี่น้องโอเค ไปค่ะ
พร้อมจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือน้ำปลาร้าที่เฮาต้มไว้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า เทไปเลยจ้ะ หนูจะใส่หลายแหน่เด้อจ้าน้ำปลาร้าเพราะว่าขนมจีนมันหลายจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปก็คือพริกผงจ้ะพริกป่นน่ะค่ะพี่น้องพริกขั่วบ้านเฮาอะค่ะ มักมักเผ็ดก็ใส่หลายๆจ้ะ ทางนี้มักเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
มาเป็นตาแซ่บดากนะคะเชฟ
จัดไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปก็เป็นผงนัวจ้ะ รับตาเด้อพี่น้อง
รับบ่ทันหรอกค่ะ
ต่อไปก็เป็นบักนาวจ้าพี่น้อง น้ำบักนาวจ้ะ เอา
ใส่ตอนลง
ลวงอ่ะจ้ะพี่น้อง เชฟปวงค่ะ ใส่เลยค่ะพี่น้อง หนูจะใส่สองหน่วยด้วยจ้ะพี่น้องจ้าบักนาว น้ำดีขนาดพี่น้องจ้า ขอตักอนุญาตอนุญาตตักออกเลยจ้ะ ซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บเวอร์น้องหญิงซิม โอเคเนาะ
อืม โอเคค่ะ
ผ่านละจ้ะพี่น้องจ้า บัดนี้เราก็จะใส่ ใส่ขนมจีนนะจ้ะพี่น้องจ้า ฉีกค่ะพี่น้อง ฉีกลงไปเลยค่ะ
เส้นน้อยดีค่ะพี่น้อง
ต้องฉีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คันบ่ฉีกมันบ่ได้ค่ะ มันจะจับ จับตัวเป็นก้อนค่ะ ขนมจีนครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้า
เห็นเราอยากแล้วค่ะเชฟค่ะเร็วๆนะคะ
เชฟก็หิวเร่งละค่ะน้องหญิงค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เว้นมื้อนะพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะ
พี่น้องจ้าเราก็ใส่ส่วนผสมเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว เครื่องเน้นๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ไปให้หมดจ้ะพี่น้อง หนูจะคนเทื่อเดียวด้วยจ้ะ เพราะว่าคนหลายเทื่อมันจะทำให้เส้นขนมจีนเละค่ะพี่น้อง คนเลยค่ะ
นั่งเบิ่งไปคือน้ำลายไปพี่น้องค่ะ เออเออ
พี่น้องจ้ามันคนแห้งบ่ได้เลยจ้ะ เพราะว่ากะละมังมันน้อยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องจ้าได้ละค่ะ พี่น้องจ้าเราจะมาเทกันเลยจ้าพี่น้อง ฟับ ว้าวพี่น้องคือหลายเหรอ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องสุขูสุคน เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่เนาะพี่น้องเห็นหงบ่
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เห็นกุ้งแล้วค่ะ
พี่น้องจ้าเป็นตาแซ่บบ่
นะให้เชฟไปถ่ายรูปอีกเที่ยนึงค่ะพี่น้อง
กุ้งล้วนๆจ้า
โอเคค่ะ
เจอกันค่ะพี่น้อง